สวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับคลิปรวมน็อกเอาท์ที่มันที่สุดพลิกล็อกที่สุด EP 4 มาแล้วครับในศึกวันลุมพินีประจำเดือนตุลาคมครับคัดมาทั้งหมด10 คู่ครับแฟนมวยครับจะมันขนาดไหนครับเดี๋ยวได้รับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนจะไปรับชมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อยืนยันครับว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ให้ผมด้วยนะฮะเอาละครับ10 คู่ครับของเดือนตุลาคมทำเนียบความมันบรรจุคู่ไหนว่างครับ ไปเริ่มกันที่ คู่แรกเลยครับ เป็นทางด้านของเพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับ เจอกับเพชรพลังชัยพอเจริญแพทย์ครับ ต่อยกันกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับ134 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี36ครับศุกร์ที่6ตุลาคมครับ มาดูฮะเพชรพลังชัยนี่ก็ชื่อเดิมก็เพชรดำพอเจริญแพทย์ครับ พอดีว่าจะต่อยในรายการนี้ชื่อไปซ้ำกันครับก็เลยมีการเปลี่ยนเป็นเพชรดำพอเป็นเพชรพลังชัยมาครับดูว่าจะขลังหรือเปล่าครับ เพชรดำนี่ก็5 ยกดูว่าร่อแร่ครับแต่พอมาต่อย3 ยกนี่ ถูกชะตากับนวมเล็กครับ4 ออนครับนี่ครับขยับขยับไปหมัดขวาลงเลยครับโอ้ยกองอ้อยเนาะ ยกแรกพี่น้องโอ้จบเร็วครับดูครับ โอ้โห โดนหมัดเดียวครับจอดป้ายเลยครับเป็นเพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับ ทุบน็อกไปยกแรกเท่านั้นครับโอ้โหจริงๆครับนี่ฮะ ไปลุยกันต่อคู่ที่2ครับคิริลคามูชอฟครับนักชกจากรัสเซียครับเจอกับพรศิริ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเปลี่ยนชื่อมาอีกรายครับ จากเดิมนี้ก็เป็นแสนสิริครับเปลี่ยนมาเป็นพรสิรินะฮะดูว่าจะขลังหรือเปล่าครับมวยไทยรุ่นบันตัมเวทครับ145 ปอนด์ครับโอ้โดนี่สะดุ้งเลยครับ ไปกันในศึกวันลุมพินี36ครับศุกร์ที่6ตุลาคมครับ ดูฮะแฝดพี่แฝดอโยธยาครับ เป็นแฝดพี่ของพงศิริครับสำหรับเจ้าพรสิริหรือว่าแสนสิริเดิมครับโอ้โดนมีอาการครับสะดุ้งอวนเอ็นเอียงไปครับ พรสิริครับคิริวนี่ก็รัสเซียครับไม่ต้องพูดถึงฮะพักหลังๆนี่ รัสเซียมาแห้งเสียเหลือเกินพี่น้อง ดูครับ เดี๋ยวแกสเต็ปการออกหมัดเร็วครับพรสิริโดนแล้วมีสะดุ้งครับโกงคงน่วงคงน่วงรอดไม่รอดครับดูครับนี่หมัดซ้ายเอียงครับโดนหมัดขวายิงยัดเข้าซ้ายก็เมเอ็ดเลียดพี่น้อง จบเลยดอกนี่พยายามจะลุกอยู่บจุกมังน้องโอ้โหจริงๆครับ น่าจับตามากครับนักชกรายนี้ครับทุบน็อกพีเค2รายรวดครับก่อนหน้าก็เสือคิมครับเป็นคิริลคาบูชอฟครับจากรัสเซียครับชนะน็อกไปได้ในยกที่1ครับ ลุยกันต่อคู่ที่3ครับคัดมาแล้วนะฮะน็อกมันๆประจำเดือนตุลาคมครับแรมบ๊อง ส.เถระพัฒน์ครับเจอกับพันศักดิ์ ว.วรรณทวีครับมวยไทยรุ่นแคชเฟต128 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี36ครับศุกร์ที่6ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ขยับขยับโอ้แรมบองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกนะฮะ ภาคไปภาคมาลิ้นพันกันพี่น้องเป็นอีกหนึ่งนักชกครับที่ เรียกว่าคว้าโบนัสต่อเนื่องครับขยับขยับเตะซ้ายหมัดซ้ายครับโอ้นี่ครับ มาแลกกันครับ ดูโอ้โห โดดมาหลวมโดนหมัดขวาทุบนี่ ร่วงเลยครับพันศักดิ์ครับโอ้เข้าหลวมไปหน่อยครับ ไอ้แลมบ้องเราแหงหมัดหนักอยู่ครับขยับขยับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับเฉียวไปเฉียวมาครับยังไม่แม่นพอครับขยับขยับหาจังหวะครับแรมบองโอ้โดนเขี่ยขาหน้าก็เสียจังหวะโอ้โต นี่โอ้โห เอาครับยังครับยังไม่ร่วงครับ ขยับขยับมาดันดันขวางขวางบิดบิด ยัดเข้าขวาไปสับอีกทีโอ้หมัดซ้ายโดนครับพันศักดิ์เป็นโอ้โห โดนจังหวะนี้ก็ ไม่ไหวครับ โอ้นี่ฮะแรมบองครับแกโหดจริงๆครับ เป็นแรมบอง ส.เถระพัฒน์ครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับว้าวโหดจริงๆ ไปต่อกันที่คู่ที่4ครับชัย สส.ต้อยแปดริ้วครับเจอกับ เอลิส คาเซมครับจากแอลจีเรียครับมวยไทยรุ่น catchweight 130 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี37ครับศุกร์ที่20 ตุลาคมครับไปดูฮะ เจอนักมวยต่างชาติอีกแล้วครับแอลจีเรียครับ ชัยดูว่าต้นๆนี่ เดินคู่ทำได้ดีครับแต่พอมาหลังๆนี่ชักเริ่มออก อาวุธหลวมครับ จังหวะที่ เอลิสแกจับจังหวะได้ครับ ชัยก็กลายเป็นว่าออกอาวุธช้าแล้วก็ แม่มัน หลวมไปหน่อยครับเนี่ยเขาคอยดักจังหวะสองครับ สายตาดีด้วยครับช่วงชกก็ดีฮะ ขยับขยับไป แม่นี่ครับต่อยไปพลายมือไปสบายสบายพี่พุ่นดูเอาจังๆมึงดูไส้นี่เอา จัดไปดูนี่เตะขวาเต็มเต็มโดนตัดหมัดซ้ายเอาตั้งเอาแลกกันดูเอาขยับขยับขยับหาจังหวะครับยัดเข้าขวาไป โอ้ยแลกกันจังหวะนี้ครับใครดีใครโดนแล้วครับ เอลิสขยับขยับครับโยกโยกโยกหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายเต็มโอ้โดนทับจังหวะนี้โอ้ดูครับจังหวะเขาออกหมัดเข้าแล้วส่วนชัยนี่ไม่ค่อยจะเข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับ ดูที่ว่าช่วงชกเขายาวกว่าฮะเอลิสครับขยับครับโต้เนี่ยจะต่อยไปแกมั่นใจครับขยับโยกโยกหาจังหวะมาเตะซ้ายปลายคาง โอ้ ไปเลยครับโอ้โห แข้งซ้ายปิดชีพนักชกไทยยกที่2ครับ แม่โอ้ยงามจริงๆครับเอเลส อาเซมครับจากแอลจีเรียครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับโอ้โหโหดอีกหนึ่งรายครับไปต่อที่คู่5ครับ เทพทักษิณ ส.ศรสิงห์ครับเจอกับฤทธิเดช ส.สมหมายครับ มวยไทยรุ่น catchweight 132 ปอนด์ครับ วันลุมพินี37ครับศุกร์20 ตุลาคมครับ แต่ต่อยไปนี่ดูว่าฤทธิเดชนี่ ดูใหญ่กว่าครับ แรงปะทะก็ดีกว่าครับขณะที่เทพทักษิณนี่ก็ พยายามจะเดินเข้าไปแลกอาวุธนะครับแต่ว่าโดนแล้วเขาไม่สะเทือนครับแต่ มั่นใจครับเทพทักษิณครับ ในสภาพร่างกายครับ ขณะที่ฤทธิเดชนี่ครับ ต่อยไปแล้วก็คอยหาจังหวะที่เข้าหลวงครับซ้อหมัดขวาหมัดซ้ายครับแม่ โอ้นี่ไปหลวมได้นับ8ในยกแรกครับ โอ้ถ้าเป็นบางรายนี่ไม่ลุกแล้วฮะ ลุกขึ้นมานี่ยัง มีอาการ โซเซอยู่นิดๆครับ จากนั้นก็พยายามที่จะกอดไว้ครับ เข้าสู่ช่วงของ ยกที่ นี่ฮะ ยกที่2ครับ ขวาโดนจับแล้วก็โดนตัดก็หงายปางงางครับ ที่เดชได้1นับแล้วก็ยังสบายๆครับโดนนี่ฮะ อาที่เทพทักษิณโดนอีกแล้วครับโอ้โห เต็มๆครับ ดูครับ ยังลุกขึ้นมาสู่ต่อไว้อยู่ดิโอ้ยอมหัวใจคือจริงๆครับ ดีบขวาไปครับ กดมายัดเข่าซ้ายกระทุ้งศอกสับหมัดยัดเข้าซ้ายอีกที่โอ้โกงทงดวงฟงดวงดวงพี่น้องดูนี่ โอ้เอารอดไม่รอดครับเทพทักษิณโดนชุดใหญ่แล้วครับ แลกศอกกันจังหวะนี้หาจังหวะจับหมัดขวาแล้วก็หงายลงไปกรรมการดูแลสภาพไม่ไหวแล้วฮะโบกเลยครับจบยก2ครับ แกสู้จริงๆครับผู้นี่ฮะ ยอมรับหัวใจแต่ว่า ความหนักมันสู้ไม่ได้ครับวันนี้เป็น ฤทธิเดช ส.สมหมายครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับ ต่อที่คู่6ครับ ลำน้ำโขง BS มวยไทยครับนักชกจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ต่อยไปแกล้งหัวไปได้เท่าลำน้ำโขงเจอกับสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณครับนักชกจากไทยครับรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี37ครับ20 ตุลาคมครับ เป็นนักชกสปป.ลาวคนแรกครับลำน้ำโขงครับที่ได้มาเฉิดฉายในสังเวียนระดับโลกอย่างวันลุมพินีแบบนี้ครับหมัดซ้ายครับแทงฤทธิ์ซะแล้วครับ โอ้บ่ธรรมดานี่เนี่ยไอ้เท่าลำน้ำโขงหมัดซ้ายแล้วหนักอยู่ครับ โอ้โหต่อยทีนี่สำออยน้อยนี่ เผาหวาเลยครับ เอาครับ ถือว่าจะปิดเกมได้ไม่ได้ครับลำน้ำโขงหมัดซ้ายหมัดซ้ายซ้ายผ่านตลอดครับกรรมการดูแล้วพอละนี่ครับเปิดตัวสวยเลยครับลำน้ำโขง BS มวยไทยครับโอ้สุดเบอร์จริงๆครับ ไม่ธรรมดาครับโอ้โดยของแท้ครับ ลำน้ำโขง BS มวยไทยครับ นักชกจากสปป.ลาวครับมาเฉิดฉายได้สำเร็จครับจบยกแรกครับ ไปต่อที่คู่ที่7ครับพันมงคล ส.มงคลการช่างครับเจอกับก้าวไกล ช.ห้าพยัคฆ์ครับมวยไทยแคสเปด124 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี37ครับศุกร์ที่20 ตุลาคมครับเปิดมายกแรกนี่พันมงคลน้องใหม่เดินสาวจ้วงใส่ก้าวไกลครับขณะที่ก้าวไกลพอโดนแล้วก็มีอาการเหมือนกันครับเงียบมา ขยับขยับหาจังหวะครับพันมงคล ต่อยหมัดซ้ายขวาสลับล่างขึ้นบนครับ แหมโดนครับ แต่ก็เนี่ยก้าวไกลแกต่อยมาบ่อยครั้งแล้วฮะเริ่มชักจะชินกับน้ำหนักของนวม4 ออนครับขณะที่พันมงคลนี้เป็นครั้งแรกครับที่ได้มาเปิดตัวในวันลุมพินีครับ ก็ถือว่าต่อยได้ดีครับเนี่ยแต่พอต่อยไปต้นๆนี้ทำได้แต่เขาไม่ยุบครับกลายเป็นตัวเองเริ่มชักเริ่มแผ่วครับ พอแผ่วไปแบบนี้ก็ก้าวไกลก็ หลายโอกาสนะครับ จะเข้ามาใช้จังหวะที่คู่ต่อสู้นี้เริ่มแผ่วไปครับ แกตื้อไปเรื่อยครับก้าวไกลครับ โดนยัดเข่าซ้ายกระทุ้งมาก็ยังสบายๆครับดูครับ โดนไม่สะทกสะท้านครับเอา โดนอีกทีมาดูมาแลกกันดูมันสิไปยากยังเลยนี่ตัดไปดูนี่เอาโดนหมัดซ้ายหมัดขวาอีกทีซึมแล้วครับก้าวไกลครับเอา หมัดซ้ายหมัดขวาโอ้เอารอดไม่รอดครับก้าวไกลโดนครับซึมไป พันมงคลยังไงครับหมัดขวาลำตัวหมัดซ้ายขึ้นบนเอาเอียงแล้วครับเอียงตรงเต้งตรงเต้นมาเป็นบักต้นบักข้าวถือลมพัดมาเนี่ยเอาหมัดซ้ายอีกที พันมงคลปิดเกมได้นะจังหวะนาทีทองแบบนี้ครับแต่พอปิดไม่ได้ก็ชักเริ่มหมดแรงครับพันมงคลครับเอาครับเป็นช่วงจังหวะของก้าวไกลบ้างครับ เอาดูก้าวไกลครับหาจังหวะครับขณะที่พันมงคลก็ตอดเลาะเล็มไปเรื่อยครับวางแข้งขวาเต็มเต็มโอ้นี่แก้เกมดีครับเตะได้ก็กลัวโดนตัดครับมอบเลยครับ เอาครับพันมงคลโดนบ้างนะครับตอนนี้ครับเรียบเอียงไปลงแล้วครับโอ้โห หนักจริงๆครับจบเลยครับ ยก2ครับจะเอาเขาแต่สุดท้ายนี่ ตัวเองเนี่ยหายใจไม่ทันครับจบยก2ครับก้าวไกลช.ห้าพยัคฆ์ครับ สุดจริงๆครับ ไปลุยกันต่อคู่ที่8ครับ เรนี่บาซีครับนักชกจากอิตาลีฮะเจอกับนนทกิจ ต.หมอศรีครับรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ครับวันลุมพินี38ครับศุกร์27 ตุลาคมครับ ให้ดูว่านนทกิจนี้เป็นไฟท์ที่2ครับที่ได้มาเปิดตัวในวันลุมพินีครับ ไฟแรกนี่มาแทนกระทันหันด้วยสภาพร่างกายยังไม่ดีครับ ไฟนี้นี่เชื่อว่าเตรียมตัวมา 100% แล้วครับ เจอกับนักชกจากอิตาลีก็เรียกว่า สรีระรูปร่างดีเลยทีเดียวครับ โอ้โห ไปบวกแลกหมัดแลกศอกโดนทีนี่ หงายตึงเลยครับนนทกิจครับโดนนับไปครับ เอาครับดูว่าจะยังไงฮะ โดนไปก่อนนับ8ครับประคองเกมไปครับจนกระทั่งมาแลกกันในช่วงยกที่3นี่ครับ เห็นจังหวะที่เรนนี่แกเข้าไปจ้วงหมัดแล้วก็ยัดเข่าหมัดซ้ายหมัดขวากล้ำตัวแล้วก็แบบนี้กรรมการดูก่อนไหวไม่ไหวครับ น่าจะจุกแล้วฮะโดนล้วงคีโพครับโอ้โดนล้วงลำตัวครับโอ้นี่ฮะยังลุกขึ้นมาโอ้ล้วงคีโพมานะ หมดเลยครับจบครับ ยกที่3ครับเป็น นักชกจากอิตาลีครับ โอ้โหดีไฟก่อนหน้า แพ้ให้กับนักชกไทยนะฮะอย่างเสือแบล็คครับไฟนี้เข้ามา เอาชนะน็อกนนทกิจ ต.หมอศรีไปแบบสวยงามเลยครับ ไปต่อที่คู่ที่9ครับ ซ่อนรัก ศิษย์ ปจว.จากเมียนมาเจอกับผึ้งหลวง บ้านแรมบ้านักชกจากไทยเราครับ มวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี38ครับ27 ตุลาคมครับ ยกแรกนี่ดูว่าผึ้งหลวงยังจับทางไม่ได้ครับ เพราะวันนั้นนี่ซ่อนรักก็ถือว่ามาดีเลยครับค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็ละเอียดครับคอยหาจังหวะครับโดนเทหงายไปครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกครับที่ มีรายการบ่อยต่อเนื่องนะฮะทั้งซ่อนรักแล้วก็ผึ้งหลวงครับ นักชกที่อาวุธหนักแล้วก็ไม่ประหยัดอาวุธครับเข้าสู่ช่วงยก2นี่ฮะเป็นจังหวะที่ผึ้งหลวงหมัดขวาเต็มเต็มครับโป้นี่ครับ โอ้นอนขดเป็นจงอางงูหวงไข่เลยครับปู้นี่จบครับโอ้หนักจริงๆครับ แม่ดูครับดีใจแบบสุดขีดเลยฮะ ผมเชื่อว่านักชกรายนี้นี่ อนาคตไกลแน่ๆครับด้วยที่ว่าอาวุธครับแล้วก็ ความหนักของการออกอาวุธนะฮะถ้าเกิดว่ารักษาร่างกายดีๆซ้อมดีๆรักษาวินัยแบบต่อเนื่องเนี่ยผมน่าจับตามากๆครับสำหรับผึ้งหลวง บ้านแรมบ้าครับ ก็เป็นใจครับ ไปต่อที่คู่ที่10สุดท้ายครับ โอท็อปอขวัญเมืองครับเจอกับอิลยาส มูซาเอฟครับนักชกจากรัสเซียครับมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี38ครับศุกร์27 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ไปดูว่าเกมจบในยกที่1ครับจบแบบไหนอย่างไรครับไปดูฮะ นักชกสไตล์ต่างชาตินี่เขาจะเน้นหมัดครับแล้วก็ footwork ดีฮะต่อยสไตล์คิกบ็อกซิ่งครับถึงแม้ว่าจากกติกามวยไทยก็ตามแต่ละครับ พอไทยแล้วโดนจังหวะแบบ footwork เร็วๆครับแล้วก็หมัดหนักๆนี่ก็เริ่มเกร็งครับเห็นได้ชัดเลยว่าวันนั้นนี่โอท็อปโดนแล้วแบบมีพะวงครับแล้วก็ดูแหยงๆหมัดครับ ไฟแรกมาเปิดตัวสวยแต่พอมาไฟนี้เนี่ยดูว่าแบบยังกล้าๆกลัวๆครับ ขยับเตะซ้ายไปครับ อิลยาสเก ถึงแม้ว่าสถิติจะแพ้มาซะส่วนมากครับแต่พอมาเจอกับโอท็อปนี้ แกต่อยแบบว่า top form จริงๆครับ มีความเร็วแล้วก็อาวุธ ออกได้หนักหน่วงครับโอท็อปก็เนี่ยต่อยไปก็ พะวงหมัดไปครับ อาจจะเป็นไฟที่2ครับอาจจะยังเกร็งๆอยู่ฮะจับตาดูจังหวะที่ไปพลาดครับของทางด้านของโอท็อปครับ อิลยาสพยายามที่จะ เขี่ยล่างแล้วก็จังหวะม้วนตัวศอกกลับจังหวะนี้เต็มเต็มครับนับ8เลยครับยกแรกครับยังครับยังสู้ต่อไหวครับโอท็อปครับ เอากัดฟันในบักลาเอ้ย สู้ไป อิลยาสขยับว่าจะปิดเกมครับขณะที่โอท็อปก็กาสูงนะครับรอตั้งรับครับไม่ออกเลยฮะเตะขวาไปอีกทีครับเตะขวาหลุดครับ เขาก็ต่อยหมัดนะครับเป็นอาวุธหลักของเขาอยู่แล้วครับ ขยับเนี่ยเป็นช่วงปลายยกแล้วครับนี่ครับมาโดนที่มุมเนี่ยครับเอียงโอนแล้วก็โดนหมัดตัดลำตัวจนมาจบที่จังหวะหมัดขวาหมัดนี้ครับ กองครับหงายปังงางครับส้มบักคุงติงในเวทีเลยครับจบยกที่1ครับ โอ้โหหนักจริงๆครับ แล้วนะฮะนี่ก็เป็น10คู่ครับน็อกเอาท์ประจำเดือนตุลาคมครับที่คัดมาฝากแฟนมวยกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับแฟนมวยครับมีคู่ไหนที่ถูกใจแล้วก็ติดอยู่ในทำเนียบบ้างหรือเปล่าครับคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วครับถ้าแฟนมวยชอบคลิปรวมน็อกเอาท์แบบนี้ครับช่วยกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมบีมรีพอร์ตครับบรรยายความมันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ